สวัสดีค่ะ มกุฎราชกุมารีแห่งเนเธอร์แลนด์ ตกเป็นเป้ากลุ่มอาชญากร ต้องทิ้งเรียนกลางคัน ย้ายกลับเฮก สำนักข่าว เอ เอ็น พี ของเนเธอร์แลนด์ รายงานว่ากษัตริย์วิลเลมอเล็กซานเดอร์ของเนเธอร์แลนด์ พร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีมักซิมา เปิดเผยขณะเยือนสวีเดนว่า เจ้าหญิงแคทเธอรีนาอามาเลีย พระธิดาและมกุฎราชกุมารีแห่งเนเธอร์แลนด์ ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอิสระภายนอกได้อีกต่อไป เพราะมีความเป็นไปได้ที่พระองค์อาจถูกทำร้ายหรือลักพาตัว เจ้าหญิงอามาเลียทรงย้ายออกจากที่พักนักศึกษาของพระองค์ในอัมสเตอร์ดัมและกลับมายังพระราชวังในกรุงเฮกแล้ว โดยพระราชินีมักซิมาตรัสขณะพบปะสื่อมวลชนระหว่างเสด็จเยือนสวีเดนว่าไม่มีชีวิตนักศึกษาสำหรับเธอเหมือนที่คนอื่นมี ซึ่งพระองค์ระบุว่านั่นเป็นผลตามมาที่ยากลำบาก เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเพิ่งจะมีการเผยแพร่พระฉายาลักษณ์ของเจ้าหญิงอามาเลียที่ทรงแย้มพระสวนในวันแรกของการศึกษาที่มหาวิทยาลัยในอัมสเตอร์ดัม โดยพระองค์ประทับอยู่ในบ้านพักนักศึกษาหลังทรงเข้าเรียนปริญญาด้านการเมืองจิตวิทยา กฎหมายและเศรษฐศาสตร์ในมหาวิทยาลัยอัมสเตอร์ดัม รายงานข่าวกรองระบุว่าเจ้าหญิงอามาเลียถูกบังคับให้ต้องสละทิ้งชีวิตนักศึกษาหลังส่งเข้าเรียนไปเพียงไม่ถึงครึ่งทางในเทอมแรก หลังมีรายงานว่าพระองค์กลายเป็นเป้าหมายของกลุ่มอาชญากรที่วางแผนจะลักพาตัวหรือทำร้ายพระองค์ ด้านกษัตริย์วิลเลมอเล็กซานเดอร์ตรัสเมื่อถูกถามว่าในฐานะพระบิดาพระองค์ทรงทำสิ่งใดบ้าง ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่หนักหนาสาหัสจนพระองค์ไม่สามารถที่จะตรัสถึงผลกระทบได้ อย่างไรก็ดีสมเด็จพระราชินีมักซิมาตรัสว่าพระองค์รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเจ้าหญิงอามาเลียที่ทรงรับมือกับปัญหาที่เผชิญ พร้อมทั้งชื่นชมต่อความกล้าหาญของพระธิดา โดยเจ้าหญิงอามาเลียยังทรงพูดติดตลกว่าพระองค์อาจจะได้เกรดดีๆด้วยซ้ำ นายมาร์ครูทนายกรัฐมนตรีเนเธอร์แลนด์กล่าวว่าเขาไม่สามารถระบุถึงรายละเอียดของภัยคุกคามได้ แต่รับว่านี่เป็นข่าวร้ายสำหรับเจ้าหญิงอามาเลีย และทุกคนที่เกี่ยวข้องจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อให้แน่ใจว่าพระองค์จะปลอดภัย ขณะที่ราชวงศ์เนเธอร์แลนด์หวังว่าการยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหญิงอามาเลียจะเป็นเพียงมาตรการชั่วคราวเท่านั้น